สวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการนะครับ ผมขอแนะนำตัวเองก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะให้ทุกคนได้มีโอกาสได้แนะนำตัวเอง ผมชื่อเชษฐ์นะครับ ชื่อจริงชื่อสุรเชษฐ์วงหล่ออายุ 49 ปี ปัจจุบันเนี่ยเป็นนักธุรกิจนะครับผู้ประกอบการเป็น Bio Hacker คือคนที่อยากจะมีอายุยืนยาวนะครับอยู่ไปตลอดกำลังทำสตาร์ทอัพ Biotech Company บริษัทหนึ่งกำลังเป็นลุยเจียอยู่เลยนะฮะกำลังระดมทุนสร้างจรวดเยอะแยะเลยจรวดนี้นี่คือเปรียบเปรยเนาะเพื่อที่จะเข้าไปสู่ตลาดหลักทรัพย์ต่างๆ คือผมเป็นคนที่มีความหลงใหลในเรื่องของอวกาศมาตลอด แล้วก็พอได้เห็นในเรื่องของการแข่งขัน SERA นะ Space Exploration and Research Agency เนี่ย ผมก็ได้เห็นโฆษณาเนี้ยเนาะแล้วก็ได้ตัดสินใจเข้ามาจอยร่วมการแข่งขัน ผมรู้สึกว่าผมตื่นเต้นมากเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยความตั้งใจในการที่จะไปอวกาศของผมเนี่ยมันเริ่มมาจากเด็กก่อนเนาะแล้วพอผมเริ่มโตเนี่ยผมก็เริ่มมีความกลัวต่างๆ แล้วก็เขียนเป็นหนังสือ Future of Human Longevity อยู่ยังไงให้ถึง 100 ปีแบบชีวิตมั่งมีและก้าวกระโดดนะครับก็คือผมเขียนมันเมื่อ 7 ปีที่แล้วจากการที่ผมกลัวตาย ผมก็เรียนรู้วิทยาศาสตร์ต่างๆ disruption technology ความตั้งใจของผมที่อยากจะไปอวกาศเพราะว่าผมอยากจะหยุดความตาย ย้ายจิตสำนึกขึ้นไปบนคลาวด์แล้วก็มีชีวิตเป็นอมตะ นั่นคือความฝันบ้าๆของผม อย่างน้อยที่สุดอยู่ให้ถึง 100 ปีแบบ ชีวิตแข็งแรงสมบูรณ์นะครับแล้วก็การไปอวกาศเนี่ยก็คือการที่เราจะได้
Oh yeah.
พิสูจน์นี่คือความเป็นไปได้ที่มนุษย์จะมีชีวิตที่ยืนยาวและแข็งแรงแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน นี่คือเหตุผลของผม วันนี้ก็อยากจะให้แต่ละคนได้แนะนำตัวเองเนาะต่อไปตาคุณนีโอ
ครับผมชื่อนีโอนะครับวัชรวุฒิมาสวัสดิ์
คุณนีโอเนี่ยเป็น Mission Operations Engineer คุมยานจอดดวงจันทร์ของ iSpace ประเทศญี่ปุ่น
ที่ iSpace เนี่ยมันเป็นบริษัทเหมือน Exploration Company Space Exploration ส่งยานไปจอดบนดวงจันทร์
ก็คือคุณขับจากvirtual reality เหรอครับ หรือทำยังไง How does it work?
เราจะมีเป็นเหมือนห้องควบคุมอยู่ที่โตเกียวเนี่ยแหละครับคือส่งคำสั่งขึ้นไปผ่านตัวเสาสัญญาณขึ้นไปที่ยานยานก็คือขึ้นไปกับจรวดของอีลอนมัสก์จรวดFalcon
อือฮึ
9 ใช้เวลาประมาณ5เดือน
ว้าว อือฮึ
เข้าไปวนรอบดวงจันทร์แล้วก็จอด ผมก็คืออยู่ที่ห้องควบคุมแล้วก็แปลงคำสั่งส่งคำสั่งทุกวัน
อือฮึเราต้องเรียนจบอะไรมาครับ ถึงจะทำหน้าที่เป็น Mission Operation Engineer ได้เนี่ย
ไปทางแนว coordination เป็นหลักเลยฮะงาน operation เนี่ยเป็นงานแบบ teamwork ทุกอย่างต้องแบบเป็นไปตามกำหนดเวลาเป๊ะ
โอเค ขอบคุณมากมากครับคุณนีโอ
ๆขอบคุณมากครับ
อ่ะต่อไปท่านต่อไปนะครับ คุณแมทธิว
ครับผมก็แมทธิวนะครับเป็นแพทย์เวชศาสตร์ทางการบินและอวกาศปกติเราไปหาหมอเนี่ยเช่นเราเป็นโรคหวัดเนี่ยเราก็ไปหาคุณหมอทางหูคอจมูกเราเป็นโรคหัวใจเราก็ไปหาหมอหัวใจถูกไหมครับ
อือฮึ อือฮึ
ทีนี้ครับไอ concept ของการที่เราเป็นแพทย์เวชศาสตร์การบินและอวกาศเนี่ยนั่นก็คือว่าจริงๆแล้วร่างกายเราเนี่ยปกติทุกอย่างเลยแต่เราไปอยู่ในสภาวะการบินหรือสภาวะอวกาศเป็นสภาวะที่ไม่ปกติหมอเวชศาสตร์การบินและอวกาศเนี่ยเรา approach เรา tackle กับภาวะเหล่านี้ครับหนึ่งเลยเนี่ยก็คือว่า ถ้าเรารักษาคนในอวกาศด้วยเช่นอยู่ใน Space Station มีหลักๆเนี่ยเราก็จะดูแลเรื่องของ
อืม
prevention มากกว่าว่าเรา prevent ยังไงไม่ให้เป็นอันตรายต่อนักบินอวกาศ เราก็ศึกษาเรื่องของการทำงานของร่างกายมนุษย์เราก็รู้ว่าเออมีอะไรบ้างทั้งเคสในอดีตเคสในปัจจุบัน แล้วเรากำหนด
อืม
requirement ให้ engineer ว่าโอเคคุณ
อืม
engineer ทำงานด้วยกันเนี่ยสำหรับภารกิจเนี้ยมีระยะเวลาเท่าไหร่เราไปทำยังไงบ้างพูดง่ายๆว่าสเปคอะ engineer ต้องสร้างอะไรขึ้นมาบ้างเพื่อให้
อืม
นักบินอวกาศเนี่ยรู้ได้ว่าทำอะไรจะอยู่ได้เขาเก่งอยู่แล้วเขาสร้างอะไรก็สร้างได้ แต่บางทีไม่รู้ว่าจะสร้างอะไร
อืม
ทีนี้เราคือ
อืม
gap ตรงนั้นที่มาช่วย bridge engineer กับร่างกายมนุษย์ให้เข้าด้วยกัน
ต่อไปคุณวิวคุณวิวครับผม
ก็ชื่อวิวนะคะ วิวเป็นทหารอากาศค่ะ
แล้วอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้คุณวิวสนใจเรื่องอวกาศ
เหมือนชอบอะไรที่เกี่ยวกับดาว ชอบทุกอย่างที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์มากๆเลยแล้ว
โอเคแล้วคุณวิวเข้ามาอยู่ในตัว Sierra Project ตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย
จริงๆ เมื่อ2 เดือนก่อนวิวเชิญวิทยากรมาคนหนึ่งเป็นทางด้าน space ค่ะ จริงในมองภาพทหารอากาศจะเป็น user เป็นหลัก เช่นแบบว่าเราเฝ้าระวังวัตถุทางอากาศ
อืม
แต่ว่าพอวิทยากรคนนี้มาบรรยายอ่ะมันภาพมันเปลี่ยนไปเลยนะ
อืม
เราก็ชอบอ่ะอยากเป็นอะไรอย่างเงี้ยอยากเห็นว่าเทคโนโลยีอวกาศมันไปไกลกลับมาถามว่าแล้วผู้บรรยายที่มาทางด้าน space คิดว่าจะต้องมีอะไร เพื่อที่จะทำให้ตรงเนี้ยมันหลุดออกจากกรอบสักทีเขาบอกว่ามันก็แน่นอนว่ามันก็ต้องใช้เงินมหาศาลเนาะแต่สิ่งสำคัญเลยต้องมีนักบินอวกาศ
อืม อืม
แล้วก็เลยแบบมีสมัครนักบินอวกาศไหมคะมาสมัครค่ะ
อ๋อว้าว
นี่เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมมาเซล่า
ขอบคุณมากครับคุณวิวสำหรับการแบ่งปันท่านสุดท้ายนะครับผมคุณโบนัส
ชื่อโบนัสค่ะ
แล้วอะไรทำให้คุณโบนัสเข้ามาในเกมการแข่งขันนี้ครับ
เราชอบอวกาศตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว Life Objective
อืมอืม
ส่วนของเราจะเป็น realization ตระหนักรู้แบบ deeper meaning whatever
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ยผูกพันกับอะไรที่มันดูเข้าใจยากๆแบบ oh my god อวกาศช่างแสนกว้างใหญ่ blah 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 พอเห็นว่า เฮ้ย ของไทยก็เลยมา
มันเป็นยังไงสำหรับคุณถ้าคุณได้ไปอวกาศ
อยากให้การที่โบนัสเองอะขึ้นไปอยู่บนนั้นแล้วได้ spread power of healing ใครที่สัมผัสเรา ใครที่ได้ฟังเราบอกสัมภาษณ์ว่าไปเห็น overview effect มาแล้ว พวกเราแม่งก็ humanity หมดการแบบ ต่อสู้กันวะอย่างเงี้ย
อืม
อยากได้พลัง super heal มา spread ให้คนอื่นค่ะ
มนุษย์โลกทั้งหลายคุณจะทะเลาะกันไปทำไมวะมันมีอะไรน่าตื่นเต้นมากกว่าแค่คุณจะต้องมา fight กันผมคิดว่าเนี่ยความลึกลับ is always gonna be there มันเลยทำให้ความหมายของชีวิตเนี่ยมันน่าตื่นเต้นมากขึ้น innovation บางอย่างความเป็นไปได้ใหม่ๆเนี่ยวันนี้จะไม่มีทางเกิดขึ้นได้เลยถ้าไม่มีคุณโบนัสไม่มีคุณนีโอไม่มีคุณแมทธิววันนี้ inspiration ที่ผมได้นะเราสามารถที่จะสร้างบางอย่างใหม่ด้วยกันได้เนี่ยแล้วมันน่าตื่นเต้นมากที่วันนี้คนไทยได้โอกาสไปเป็น space traveler นะเป็นมนุษย์อวกาศยังไม่ใช่ astronaut เนอะแล้ว astronaut กับ space traveler มันต่างกันตรงไหนมันต้องมี training ต่างกันไหมครับคุณนีโอว่ายังไง
น่าจะมีค่อนข้างเยอะเหมือนเท่าที่อ่านมาก็คือแบบมีต้องไปลงแบบใส่ชุดนักบินอวกาศลงไป test ลงไปทดสอบทำ
อืม
กิจกรรมทดสอบ EVA อยู่ใต้สระน้ำที่ศูนย์
อ๋อ โอเค
ทดสอบแรง G ตอนขึ้นตอนลงจอด เทคโนโลยีมัน advance ไปมันก็ไม่ต้องโหดขนาดนั้นแล้ว เราถึงไปแบบไปกับตัว Blue Origin ไปกับ Virgin Galactic อะไรพวกนี้ได้
การไปอวกาศเนี่ยมันอวกาศมันคือของทุกคนเนาะคนแล้วผมคิดว่าการที่เราทำสิ่งเนี้ยผมก็ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญนะผมก็แค่เป็นคนที่ชอบอวกาศแล้วผมก็คิดว่ามันควรจะเป็นของทุกๆคนทุกๆเพศทุกๆวัยแล้วมันก็ให้พลังในมิติที่ต่างกันใช่ป่ะมันให้พลังผมในแบบความหมายของผมมันให้พลังคุณนีโอในแบบของคุณนีโอให้พลังคุณวิวแบบความแล้วให้คุณโบนัสแบบนั้นคือเรากลับไปโลกอีกครั้งนึงหลังจากที่เราไปเที่ยวได้แล้วเนี่ยเราได้พลังที่เราไป spread the world ใน expression ที่มันแตกต่างกันนะครับนั่นก็คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเนาะแล้วใครก็ตามที่เราจะได้ไปนะเป็นคนแรกก็จะเป็นคนแรกเลยที่ได้ทำแต่ไม่ใช่คนเดียวแล้วไม่ใช่คนสุดท้ายแต่เดี๋ยวก็จะมีคนที่2 3 4 5 6 7 8แล้วก็คนที่10คนที่100คนที่พันคนที่หมื่นคนที่แสนคนที่ล้านผมไม่ได้ไปรอบนี้ผมก็ซื้อตั๋วไปแน่นอนไม่ต้องห่วง <laughs> ใช่ไหมยังไงผมก็เป็น Space Traveler อยู่แล้วนะครับแล้วก็วันนี้ผมขอบคุณทุกๆคนมากๆกับแรงบันดาลใจมิตรภาพความสนุกสนานเสียงหัวเราะความรู้เยอะแยะมากมายขอบคุณทุกๆคนมากนะครับ